ก่อนจบค่ำคืนนี้ผมอยากจะให้ดู คลิปสนุกเล่นกอล์ฟแบบสนุกสนุกกับลีเวสวูดซึ่งเขามาทำอะไรเล่นแบบไหนไปเจอกันเลยครับ
Do I go again?
Oh, we'll go alternate.
I will alternate. Wow.
You might not have heard the screams of small children.
Oh, right corner.
Have you literally been practicing this?
Yeah, I've known this has been coming on for weeks.
Yeah.
Oh, if the GoPro was there.
These lads have been practicing.
The GoPro is there.
<laughs>
Hey.
1-1, 1-1 nil.
All right, who's got nil?
Oh! <laughs> It was actually good.
Sorry.
You can keep that one.
2 frames equals a smashed glass, does it not?
I think two frames of a small child probably guarantees a win anywhere. <laughs> Don't kill anyone.
Right. Professional Pete.
Please hit the board.
Oh. Down to you, Pete.
Right. I've literally never been so nervous in my life over a golf shot.
Oh, it's so promising. Oh, win, win.
It's a fix.
<laughs> Oh, good work, good work, good work.
Oh, good game.
Well done.
Cheers, mate. Appreciate it, mate.
Well done.
That was good. Good challenge. Thanks very much, Lee. Appreciate that.
Right, guys.
หน้าที่แห่งนี้ที่ผมยืนอยู่ก็ถือว่าเป็นร้าน Back 9 9 หลุมหลัง ซึ่งในร้านแห่งนี้ก็นำมากมายไปด้วยสินค้าทั้งไนกี้ทั้งเจริญเบิร์กเข็มขัด โอ้โห ฟีโอหลาย ๆ ยี่ห้อที่อยู่ในนี้ลองเดินเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าเดินมาสะดวก แต่ถ้าเดินไม่ไหวนั่งมอเตอร์ไซค์หรือนั่งแท็กซี่มา ถ้าไม่อยากนั่งก็ขับรถส่วนตัวมา แล้วคุณจะรู้ว่า ร้านนี้ช็อปแห่งนี้อยู่ที่สนามไดเกียรติธดาบายกีระเดชก็ลาดพร้าว 71 นั่นเอง ผมบอกว่าต้องขอบคุณสถานที่แบบนี้ ขอบคุณในสิ่งดีๆ ที่เขาแต่ว่าเข็มขัดทั้งหมด โอ้โห แต่ละเส้นรวมแล้วก็น่าจะหลายตังค์หลายหมื่นหลายแสนนะผมไม่รู้ แต่ถ้าได้ไปอยู่บ้านท่านขุนทุกเส้นนะผมจะบอกว่ารายการนี้จะสุดยอด เพราะว่ารายการเราไม่ค่อยลงทุนอะไรอยู่แล้ว ชีวิตจริงๆเนี่ยมันก็เกิดรู้นะครับว่าการเล่นกอล์ฟแต่ละครั้งคุณควรจะต้องเตรียมพร้อมทุกเรื่องทุกนั่นทุกนี่เช่นเดียวกัน หากเล่นกอล์ฟให้สนุกมีวิถีของกอล์ฟมันนอกเหนือจากเกมกีฬาที่เป็นอยู่ คุณยังสามารถที่จะเอาลูกกอล์ฟลูกเล็ก ๆ ไปเล่นทำอะไรก็ได้เยอะแยะมากมายอย่างที่คลิปหลายๆ เขาเรียกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราให้ดูกันว่ามีเด็กๆบ้างมีคนแก่บ้างขับเล่นทำอะไรที่เอาลูกกอล์ฟเกมกอล์ฟไม้กอล์ฟมาทำกิจกรรม มาทำนู่นทำนี่แล้วดูแล้วสนุกมันก็สนุกแค่นั้นนะรายการ The Golf Club ยินดีนะครับที่จะหากบอกว่ามีคลิปทางบ้านส่งมาให้ออกมาแล้วไปให้ดูไม่มีรางวัลให้ครับเบื่อเพราะว่าชีวิตนี้มาตัวต่อตัวแล้วคุณจะรู้บอกว่ารางวัลอยู่ที่ผมไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ส่งมาแล้วคุณได้แน่นอนไม่ต้องไปจับฉลากรายการ The Golf Club เราเจอกันในทุกวันจันทร์นะครับในช่วงของค่ำคืนเวลาทุ่มครึ่งถึง2ทุ่มทาง T-Sports แล้วก็ True Vision ทาง 83 มีเรื่องราวดีๆมากมายในวงการทั้งในประเทศต่างประเทศรวมถึงกิจกรรมบ้านเราและที่สำคัญที่สุดรายการนี้ยินดีเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนทั่วไปนะครับในการใช้ชีวิตนักกอล์ฟนักบอลนักกินนักเที่ยวคนเดียวกันถ้าบอกว่านักกอล์ฟไม่ใช่เทวดารวมถึงนักบอลก็ไม่ใช่เทวดาคนอื่นคนไหนก็ได้ไม่ใช่เทวดาถ้ามีความเดือดร้อนดูมันไม่ถูกไม่ทานว่าไม่ถูกไม่ควรก็คุยกันได้ติติงกันได้แล้วก็หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบก็ไปปรับปรุงค่อยนั่นเองสัปดาห์นี้ The Golf Club กับท่านขุนลาไปก่อนครับเจอกันในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับขอบคุณครับขอบคุณร้าน Back 9